คลิปนี้มาชมเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงไร้สายจาก OSUKA ที่เป็นขนาด 6 นิ้วนะครับ ของเขาก็จะออกมาหลากหลายรุ่นนะครับ เท่าที่ผมไปลองนับดูเนี่ยมันจะมีอยู่ 4 รุ่นด้วยกัน โดยที่รุ่น1นะครับก็จะเป็นตัวนี้ กาดตรงมือเนี่ยจะสั้นๆนะครับ แล้วก็ตำแหน่งในการปรับตั้งโซ่จะมีอยู่ 2 จุดด้วยกันนะ แล้วก็เป็นมอเตอร์แบบมีแปลงถ่าน ความเร็วรอบ 2,850 รอบต่อนาที ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่2นะครับที่เขาออกมาเนี่ยหน้าตาเหมือนตัวนี้เป๊ะเลยนะเพียงแต่ว่า จุดในการปรับตั้งโซ่เนี่ยเขาจะเหลือแค่จุดเดียวแบบนี้นะครับ ก็คือขันคลายแล้วก็ปรับตึงหย่อนตรงนี้นะ อันนั้นจะเป็นรุ่นที่2นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่3มอเตอร์ไร้แปลงถ่านนะครับตำแหน่งของมอเตอร์จากด้านข้างจะมาอยู่ด้านบนแบบนี้ แล้วก็จะมีกระปุกน้ำมันหล่อลื่นโซ่มาให้ตัวนี้รอบจัดมากนะครับ 5,300 รอบต่อนาที แล้วก็ ในส่วนของกาดตรงมือเนี่ยจะยาวมาถึงด้านล่าง แต่ว่าขนาดจะไม่ใหญ่นะครับ การปรับตั้งโซ่มีตำแหน่งเดียวขันคลาย แล้วก็ปรับตึงหย่อนตรงนี้ มาดูตัวที่ 4 ล่าสุดที่เพิ่งออกมานะครับ ตัวนี้เนี่ยกาดป้องกันตรงมือเนี่ยจะใหญ่นะครับ แล้วก็ยาวมาถึงด้านล่างเลย แล้วก็มีแถบสีแดงตรงนี้เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมอเตอร์แบบมีแปลงถ่าน แต่ว่ามีชุด controller มาควบคุมนะครับ ถ้าหากว่าตัวมอเตอร์ทำงานหนักมากเกินไปเนี่ย มันจะตัดการทำงานให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็การปรับตั้งโซ่ก็มีตำแหน่งเดียวเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยความเร็วรอบอยู่ที่ 2,850 รอบต่อนาที อ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ 2,850 รอบ 2,850 รอบ ตัวนี้ 5,300 รอบต่อนาที โดยที่ตัวที่ 1 ที่ 2 นี้ไม่มีแล้วนะครับ ถ้าจะเหลือก็เหลือตัว 3 4 ที่มีขายอยู่นะ ถ้าไหนสนใจอยากได้ไปใช้งานเนี่ยกดสั่งในตะกร้าได้เลย